ครับเรามาศึกษากันในเรื่องของพื้นที่ผิวและปริมาตรของ ปริซึมนะครับ ซึ่งหน่วยนี้จะมี แยกเป็น2อย่างคือมีของ ปริซึมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือของ ทรงกระบอกนะครับ เรามาเริ่มต้นจากการรู้จักคำว่าปริซึมกันก่อน จากนั้นครูจะพาไปดูในเรื่องของ พื้นที่ผิวของปริซึม แล้วก็ต่อด้วยเรื่องของปริมาตรของปริซึมแล้วครูจะพานำเอาความรู้ของทั้งสองอย่างนี้ นะครับนำไปใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเรา เรามารู้จักกันก่อนเลยปริซึมคืออะไร นี่คือลักษณะของปริซึม นี่เราเห็นไหม มันเหมือนอะไรมันเหมือนกับเรานำรูปทรง เป็นเหลี่ยมๆเนาะเป็นเหลี่ยมๆเป็นหลายๆเหลี่ยมเลยรูปทรงแต่ใน ตัวอย่างนี้เราเห็นแล้วว่าเป็นห้าเหลี่ยมใช่ไหม อันนี้เราก็จะ เรียกว่าเป็นปริซึมเหมือนกันแต่เราจะเรียกชื่อยังไงมันมีหลากหลายชื่อมากนะปริซึม เริ่มจากส่วนนี้นี่ส่วนที่ครูแรงเงาไว้ เราจะเรียกว่าหน้าตัดหรือฐาน นึกสภาพเหมือนเราเอาอะไรมา สักอย่างหนึ่งเนาะยาวๆแล้วเรามาตัดเนาะก็จะได้เป็นหน้าตัด หรือฐานนั่นเอง อันนี้ก็เป็นปริซึมเหมือนกันแต่เราจะเรียกว่าปริซึมเอียง ซึ่งในหน่วยนี้เราจะเน้น ไปในเรื่องของปริซึมที่มันลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะ มีหน้าตัดหรือฐาน ที่ส่วนครูแรงเงาข้างล่างก็เป็นฐานเหมือนกัน มีฐานเหมือนกัน แสดงว่าปริซึมของครูเนี่ย ที่ครูนำมาแสดงมีฐานทั้งหมด2ฐานนะ ส่วนต่อมาคือ ระยะห่างจากฐาน ไปหาอีกฐาน เราจะเรียกมันว่า ส่วนสูง แล้วก็มีฐาน2ฐานใช่ไหม ฐาน2ฐาน แล้วก็มีสิ่งที่อยู่ข้างๆ ของฐานเนี่ยนะ เราจะเรียกว่าด้านข้าง โอเคนะ ทุกคนรู้จักแล้วปริซึมมีลักษณะอย่างนี้ ก็คือมี2ฐานแล้วก็มีด้านข้างของปริซึม สังเกตดูปริซึมด้านข้างของมัน รูปร่างมันจะเป็นยังไงสี่เหลี่ยมไหม ปริซึมจะมีด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยมนะ มาดูคำอธิบายในทางคณิตศาสตร์รูปเรขาคณิต3มิติที่มีฐานทั้งสองเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะตอนนี้ครูขอแก้ไขเป็นรูปหลายเหลี่ยม ที่เท่ากันทุกประการความหมายก็คือฐานทั้งสองเนี่ย เป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้สามเหลี่ยมก็ได้ เนาะจะเริ่มจากสามเหลี่ยม ไปจนถึงกี่เหลี่ยมก็ได้ได้หมดเลย ขอแค่ฐานทั้งสองนี้เหลี่ยมมันเท่ากัน แล้วก็มีขนาดที่เท่ากัน อยู่บนระนาบที่ขนานกันและด้านข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมด้านขนานคืออย่างนี้ไง ฝั่งนี้ขนานกันเห็นไหม ขนานคือมีตรงอย่างเดียวเลย ถ้าเราครูต่อเส้นตรงไปไม่มีวันตัดกัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันขนานกันนะ เราจะเรียกว่าปริซึม โดยรวมเราจะเรียกว่าปริซึม โอเคนะ มาดูการเรียกปริซึมที่ครูบอกว่าปริซึมมันเรียกได้หลายแบบใช่ไหม ตรงนี้ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม เราก็จะเรียกว่าปริซึมสามเหลี่ยม โดยตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าด้วยก็เพิ่มชื่ออีกเป็นปริซึมสามเหลี่ยมด้านเท่า แล้วก็ตรงนี้ รูปถัดมารูปที่2เป็นปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือตรงฐานมันเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เราก็เรียกว่า ปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ ผ่านไปรูปที่3สังเกตรูปนี้ปริซึมข้อนี้ฐานที่ครูแรงเงา เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สังเกตยังไงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะว่ามีด้าน1คู่ยาวเท่ากัน แล้วก็อีก1คู่ก็เท่ากันเห็นไหม แสดงว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันแตกต่างจากสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ จัตุรัสนี่จะ เท่ากันทุกด้านเลย แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมที่ขนานกันด้านขนาน อันนี้ด้านก็ขนานเหมือนกัน แต่ว่าด้านไม่เท่ากันเห็นไหม มีด้านสั้นด้านยาว ก็คือเรียกตามชื่อฐานนั่นเอง โดยสรุปแล้วเนาะ มาดูตัวอย่างนี้ ครู ขอยกตัวอย่างเพียง4ข้อนะ ให้ดูว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยม2มิติ หรือรูปสี่เหลี่ยมไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยม รูปเรขาคณิตเป็น2มิติ หรือรูปเรขาคณิต3มิตินั่นเอง ดูยังไงเป็น2มิติ3มิติมาดูข้อแรก ข้อนี้เห็นไหม เราเห็นทั้งความลึกของมัน ด้านหน้าเราก็เห็นใช่ไหม แล้วก็มีความสูงมีทั้ง3มิติเลย มีทั้งยาวหรือว่าลึก แล้วก็ด้านข้างหน้าเป็นด้านกว้าง แล้วก็มีความสูง เห็นไหม มองได้หลายมิติ เราจึงจะเรียกมันว่า รูปเรขาคณิต3มิติ ต่อไป ข้อที่2เราเห็นด้านอื่นไหม เห็นแค่ด้านหน้าไหม เห็นแค่ด้านหน้า มองเป็นมิติไม่ได้เลย เราจะเรียกรูปร่างที่มันเป็นรูปเรขาคณิตแบบนี้ เราจะเรียกว่ารูปเรขาคณิต 2 มิติ เมื่อกี้เราเรียก3มิติ ทีนี้เป็น2มิติ ต่อมา รูปที่3รูปนี้เป็นยังไง มองเห็นด้านข้างมันไหม มีด้านข้างไหม ไม่มี เราจะเรียกมันว่ารูปเรขาคณิต2มิติ นึกสภาพเหมือนเราเอากระดาษมาตัดเฉยๆอะ มองไม่เห็นความลึกความอะไรมันเลย ก็จะเป็น รูปเรขาคณิต2มิติ รูปสุดท้าย เหมือนเราเอากระดาษมาตัดไหม ข้อนี้ไม่เหมือนนะ เราก็จะได้เป็นรูปเรขาคณิต3มิติ เพราะว่ามองเห็นส่วนลึกส่วนข้างด้านหน้าด้านหลังมองเห็นหมดเลย ถ้าเราจับมันขึ้นมานะ ก็เป็นรูปเรขาคณิต3มิติ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ครูจะยกตัวอย่างนี้ ให้ใส่เครื่องหมายถูกแล้วก็ผิดว่าอันไหนเป็นพีระมิด อันไหนเป็นปริซึม อันไหนเป็น ปริซึมหรืออันไหนไม่ใช่ปริซึม ข้อที่1ปริซึม เรามาทบทวนก่อนที่จะทำข้อที่1โอเคนะแป๊บเดียวปริซึมต้องมี ฐาน2ฐาน มี2ฐาน แล้วก็ด้านข้าง เป็น สี่เหลี่ยม ด้านขนาน โอเค จำแค่นี้ได้เลย เอาไปตอบได้เลยว่าปริซึมคืออะไร จำแค่นี้ ดูที่ข้อที่1มีฐานกี่ฐานข้อนี้ ครูเห็นแล้วว่ามีฐานแค่ฐานเดียวเลย เห็นไหม มีฐานฐานเดียว แล้วก็โยงมาหานี่ เราจะเรียกว่าจุดยอดถูกไหม แต่มันก็ไม่เข้าเงื่อนไขเรา เราจึงตอบว่ามันไม่ใช่ปริซึมก็ใส่เครื่องหมาย กากบาทไป ข้อที่2มีฐานอยู่กี่ฐาน มี2ฐานไหม ถ้าครูสามารถแรงเงา ครูจะแรงเงาได้2ฐานหรือเปล่า นี่ได้นะ ได้ฐาน2ฐาน เป็นฐาน2ฐานที่มีด้านข้างเป็นรูป อะไร สี่เหลี่ยม เห็นไหม ด้านข้างทั้ง4ด้านเลย มันเป็นฐานสี่เหลี่ยมไง ด้านข้างเลยมี4ด้าน ก็เป็น รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ดังนั้นข้อที่2ถือว่าเป็นปริซึม ข้อที่3มีฐาน2ฐานเหมือนกัน ใช่ไหม โดยฐานข้อที่3เป็นรูปสามเหลี่ยม ด้านข้างก็เป็นสี่เหลี่ยม ดังนั้นข้อที่3เป็น ปริซึม ข้อที่4ฐานมีอยู่ แค่กี่ฐาน ข้อนี้มีฐานเดียวเลย นี่ฐานเป็นรูปวงกลม แล้วก็มีจุดยอด แสดงว่ามีฐานเดียว ไม่เข้าเงื่อนไขละ จึงไม่เป็นปริซึม แล้วก็ใส่กากบาท โอเคนะ มาแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดมีให้ลองทำหลายข้อเลย นี่เรามาแบบฝึกหัดของเราดีกว่า เดี๋ยวครูจะแปะแบบฝึกหัดไว้ให้เราทำนะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้แบบฝึกหัดจากครู หรือใครมาเรียนไม่ทันนะ อ่ะ มาพิจารณาต่อ ปริซึมข้อนี้มีทั้งหมดกี่หน้า มีทั้งหมดกี่หน้า เดี๋ยวครูขอไฮไลท์ที่ฐานก่อน ครูคิดว่า นี่ฐานต้องเป็นตรงนี้แน่เลย เหมือนกัน ฐานต้องเหมือนกันเนาะ สองฐาน นี่ไงครูเห็นสามเหลี่ยมแล้ว สามเหลี่ยมเหมือนกัน ดังนั้นสามเหลี่ยมเป็นฐาน มีฐาน ข้อนี้ข้อ 1.1 ถามว่าปริซึมมีทั้งหมดกี่หน้า แสดงว่าถ้าครูเอามาพลิกนับดูว่ามันมีกี่หน้าครูจะสามารถนับได้เท่าไหร่ มีฐานละหนึ่งหนึ่งหน้า ข้างใต้นี่อีกหนึ่งเป็นสองละ แล้วก็ด้านข้างที่มันหันมาหาเราเป็นสาม แล้วก็ฝั่งนี้อีก เยื้องๆหันไปข้างหลังเป็นสี่ ฝั่งนี้อีกเป็นห้า แสดงว่าปริซึมมีทั้งหมดห้าหน้า ครูก็ตอบไปเลยห้าหน้า รูปเหลี่ยมที่เป็นฐานของปริซึมมีกี่รูป ฐานมีแค่สองเท่านั้น มีแค่สองนี่หนึ่งนี่สอง มีแค่สองแล้วก็สองหน้า ได้แก่รูปอะไรบ้าง เห็นอยู่แล้วว่าเป็นสามเหลี่ยมง่ายๆเลย เรื่องปริซึมง่ายมาก รูปเหลี่ยมที่เป็นด้านข้างของปริซึมมีกี่รูป นี่รูปเหลี่ยมที่เป็นด้านข้างของปริซึม เราสังเกตได้จากฐาน ฐานเป็นสามเหลี่ยม แสดงว่าสามเหลี่ยมมีอยู่สามด้านไง ก็ด้านละรูป นี่หนึ่ง ข้างๆนี้อีกหนึ่ง อันนี้อีกหนึ่ง รวมกันเป็นสาม เห็นไหม มันอยู่ข้างหลังไง ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำเป็นรูปภาพที่มันโปร่งแบบนี้เราจะมองไม่เห็นเนาะ แต่เรารู้ได้จากดูฐานมันเลย ฐานเป็นสามเหลี่ยม แสดงว่ามีด้านข้างอยู่สามรูป ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยม ข้อนี้ไม่ชัวร์นะว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือผืนผ้า เพราะว่าไม่มีตัวเลขกำหนดมาให้ ไม่รู้ว่าแต่ละด้านเท่ากันหรือเปล่า 1.4 ส่วนสูงของปริซึมมีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรงใดบ้าง เราก็บอกชื่อมัน มีอะไรบ้างเนี่ย มีส่วนของเส้นตรง BD ส่วนของเส้นตรง CE แล้วก็ส่วนของเส้นตรง AF มา ก็นำมาตอบได้เลยนะ น่าจะเข้าใจแล้ว ข้อนี้ก็ทำเหมือนกัน ครูจะอธิบายประมาณนี้สำหรับคนที่ไม่ทันสามารถทบทวนได้นะ โอเค เรารู้จักปริซึมกันแล้ว เดี๋ยวต่อในเรื่องของพื้นที่ผิวของปริซึมในคลิปต่อไปครับผม